โอ้นึกว่าทหาร <laughs> นึกว่าทหารมาประมูลด้วยเหรอ เออน่าจะเป็น เรียกว่านักล่านะครับโอเคเดี๋ยวฝากรถไว้แถวนี้ก่อน โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ Estate Agent ก็ตอนนี้ผมก็อยู่ที่งานประมูลนะครับก็ซึ่งพันนี้เราจะประมูล เอ่อเพื่อเอาของไปตกแต่งบ้านกันครับแล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่คอมเมนต์กันเข้ามาด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะมารอเอ้ยเดี๋ยวไม่ใช่สิการประมูลมันเริ่มแล้วไม่ใช่หรอมันเริ่มทุกๆวันพุธนะครับ เออการประมูลของ เอาล่ะตอนนี้เรามีงบอยู่ที่ สองหมื่น ห้าพันนะครับ เนี่ยตอนนี้เขาเปิดประมูลแล้วผมจะเปิดจะเข้ายังไงอ่ะก็คือเราต้องไปในโกดัง หรือยังไง เนี่ยนะ รอใครอ่ะเออรอใครครับ เปิดเลย อันนี้ ฮะ คนขายตัวอะไรวะเนี่ย โอ้คนขายตัวเออ เออแล้วมันไม่มีตัวมันมี โอเค เอาละนี่คือการประมูลที่เราจะมาซื้ออะไรบ้าง อ่าเออนี่เขาเปิดประมูลแล้วครับนี่นี่มีตู้คอนเทนเนอร์หนึ่งอัน โอเคผมไม่ถือแล้วกัน เออนี่เขาเริ่มเดี๋ยวผมจะเอาหรือเปล่า นี่เขาเริ่มนะครับ กด G เพื่อเพิ่มราคาเหรอ G กับ G คือออกการประมูล ตู้แรกเดี๋ยวผมขอไม่ เออเฮ้ยยังมีคนอยู่ยังมีคนอยู่เฮ้ยหนึ่งพันเลยนะ ว่าอันแรกไม่น่าสนใจ <laughs> ใครได้ไปไม่รู้เดี๋ยวไปดูตู้สองกัน เอ้ยมันเป็นคอนเทนเนอร์หมดเลยนี่ว่า เออผมจะรอดูอุ้ยเดี๋ยวผม โอเคเดี๋ยวเอาตู้นี้เลยแล้วกันเสนอราคาไปครับเฮ้ยเอายังมีคนยังมีคนเอาสู้ครับเราสู้เอาไอ้นี่จะสู้อีกเอาเราสู้ต่อครับพันเจ็ดเอาพันแปด <laughs> มีคนสู้เอาผมสู้ต่อสองพันโอเคสองพันสองยังสู้อีกใครจะสู้อีกป่ะสู้เอาโอเคเราปิดประมูลได้ครับตู้สอง ตู้คอนเทนเนอร์ส่งไปที่บ้านคุณแล้วโอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปดูที่บ้านอีกทีเดี๋ยวเราจะไปค้นของ ตู้สาม เขาเริ่มเท่าไหร่มีใครเปิดหรือเปล่าต้องมีคนเปิดนะครับเจ็ดร้อยเอาไปดิ เริ่มเจ็ดร้อยอ่ะพันสามเอาเราต่อครับพันเจ็ดเอาสองสองครับเราเดินต่อได้ยังมีคนอีกสู้ต่อพันสองพันเจ็ดสามพันเฮ้ยทุกนี้มันราคาแพงขนาดนี้หรอ สามพันสาม โอเคเดี๋ยวเหลือตังค์ เราต้องเหลือตังค์ไปเช่าบ้านด้วย อ่าโอเคจบที่สามพันเจ็ดโอเค การประมูลขอปิดเพียงเท่านี้แล้วกันนะเพราะว่า ไอ้ตัวนี้ผมไม่รู้ว่ามันจะเท่าไหร่เดี๋ยวเข้าไปดูเขาด้วยแล้วกัน แล้วค่อยต่อครับเดี๋ยวผมจะรอดูก่อนนะว่าช่วงท้ายมันจะจบเท่าไหร่ เจ็ดร้อย พันเจ็ดโอ้พันแปดอ้าวจบเลย <laughs> จบแล้วใช่ไหมพี่เอ้ยทยอยกลับบ้านแล้ว เอาละเราหมดตังค์ไปเยอะตู้คอนเทนเนอร์สองตู้นี้มาดูว่ามันจะมีราคาเท่าไหร่ มูลค่านะ ปั๊บเฮ้ยมีโซฟาครับ มีไฟด้วย เฮ้ยตู้นี้อะ เฮ้ยมีโน้ตบุ๊ก เอาละเราก็ได้ของดีอยู่นะ โอเคผมต้องขน พวกนี้ไปไว้บ้านเดี๋ยวขนเสร็จรถก่อน เพราะว่าเราอาจจะต้องไปตกแต่งบ้านไงเออ บ้านเช่าเรา โอเคขวางทางไปเลย เอ่อการวางเฟอร์นิเจอร์ เพิ่มมูลค่าการเช่าโดยการวางที่คุณซื้อไว้ในบ้าน โอเคนี่คือการเพิ่ม คุณสามารถซื้อสินค้าได้ที่โอ้ซื้อสินค้าเฮ้ยเราก็สามารถเอาไปขายได้เลยหรือเปล่าอยู่ไหนวะ ยูกี อ้าว ร้านไหนวะเนี่ย <laughs> น่าจะอยู่ในซอยหรือเปล่านะครับ ผมไม่รู้เออเดี๋ยวค่อยไปดูแล้วกัน เราเก็บ เฮ้ยไม่ใช่เดี๋ยว มันเอาขึ้น ขึ้นรถยังไงวะเนี่ย มันวางยังไงอะ เฮ้ยผมเอาขึ้นรถยังไง โอ้ มันเป็นพื้นที่ใส่แบบนี้เหรอ กดที่ท้ายโอเค กดใส่ท้ายได้เลยหนูก็นึกว่าจะให้วางเอง ไปครับขนได้หมด หมดต้องตู้คอนเทนเนอร์นี่แหละ เออ เออมันต้องใส่ท้ายรถอย่างเดียวโอเคเดี๋ยวผมขยับรถนิดนึง เหมือนแล้วฮะเราอย่าเพิ่งนอน เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปเก็บ เออค่าเช่าด้วยเออเอาของไปวางด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าค่าเช่าจะเพิ่มไหมเพราะว่าตอนนี้คือผมเปิดไปแล้วไงงั้นเราก็ใส่รถไว้ก่อนแล้วกัน พอไหมเนี่ยเฮ้ยเหลือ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 โอเคหลีกห้าชิ้นนู่นน่ะเออนะครับ เราประมูลมาได้แค่นี้เราก็ดีละ ปาก ที่เหลือก็เก็บเอาเองนะตู้คอนเทนเนอร์ ว่าผมน่าจะนอนอ่ะเออแบบมันไม่มีอะไรทำแล้วนี่ เฮ้ยติดคดีไปเนี่ย <laughs> ชนรถตำรวจ ริปปี้มาเก็บค่าเช่าเอานี่ค่าเช่า ไปครับเราจะไปเก็บค่าเช่าเพื่อทำการเช่าบ้านหลังเอ้ย อันนี้พื้นที่เปล่านี่ หมื่นแปดเฮ้ยเอาไปทำอะไรได้ ผมว่าเราต้องมีการสร้างบ้านได้ด้วยหรือเปล่าหรือเปิดธุรกิจนะครับ พอดีเจผมว่าเก็บค่าเช่านี่ค่าเช่าของครับ ถ้าเราเฟอร์นิเจอร์ไปใส่ในบ้านมันจะเพิ่มหรือเปล่ามูลค่า หรือว่าเราต้องเช่าบ้านหลังใหม่เออผมว่านะน่าจะดี เราไล่เขาออกได้ปะ <laughs> โอ้โนไล่ออกไม่ได้ด้วยเอ้ยหรือไล่ได้ อ่าข้อมูลบ้านครับ นี่ให้เช่าแล้วเช่าแล้วเช่าแล้ว มูเวฟไม่มี ก็คือเราไม่สามารถไล่เขาออกจากบ้านได้นะครับจนกว่า เขาจะออกไป เวลาที่เหลือสัญญาคือยี่สิบหกวันนี้สิบเก้าวัน โอเค ก็เดี๋ยวไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมไปหาบ้านเช่าอีกหนึ่งหลัง ขอแบบราคาไม่แพง <laughs> ขอแบบราคาที่ผมพอจะ ต่อได้นะฮะเพื่อจะเอาเฟอร์นิเจอร์ลงหรือใช่ครับเราจะตกแต่งบ้านกัน สวัสดีครับผมขอราคาเฮ้ยหมื่นหนึ่งก็ได้อยู่โอเคครับโอเคเดี๋ยวผมขอสักเก้าพันละกัน <laughs> โอ้โหคนราคาอย่างหนักเลยนะฮะได้ไหม เอ้ย ไม่ได้ไงเอาสักหมื่นหนึ่งโอเคผมให้ผมให้ได้หมื่นหนึ่งนะครับหมื่นหนึ่งสูงสุดได้แค่นี้ เอา ไม่ได้หรอ เออผมไม่มีวาสนาในการต่อเราต่ออีกต่ออีกโอเค จะได้หรือเปล่า เอาเอาเดี๋ยว เขาไม่คุยกับเราเลย ผมว่าโอเคเดี๋ยวขอยอมเสียแล้วกันนะยอมยอมยอมขาดทุนหนึ่งหมื่นหนึ่งแล้วกันโอเค <laughs> เออ ทักษะของคุณเพิ่มขึ้นต้องไปเกียร์ขยะอีกใช่ไหม โอ้ยซื้อมาให้พอต้องไปเกียร์ขยะอีก หมื่นหนึ่งก็พอแล้วเฮ้ยเป็นบ้านสองชั้นด้วยนะครับ โอ้ยแมลงสาบ มูลค่าตอนนี้ก็คือ พันสามได้นะครับ ถ้าเราเพิ่มเฟอร์นิเจอร์เข้าไปก็อาจจะ ดูมีหรูหราเอ้ยบ้านสองชั้นพอดีเลยครับ ทุกอย่างที่เราไปเราจะยัดมันได้หมด แต่ไม่มีห้องน้ำใช่ปะ ทาสีได้ไหมเอ้ยอันนี้เขาอ้าว เฮ้ย พี่ผมถามหน่อยประตูไปไหนเฮ้ยบ้านนี้ดีแฮะประตูล่องหนใส่กิ้งเลย เออว่ะ โอเคปิดไปก่อนนะครับเราไม่เห็นเอ้ยหรือว่าประตูมันพัง โอเคเดี๋ยวผมขยับรถนิดนึงนะครับมันขวางทางเขาอะ ขวางทางจราจรเดี๋ยวตำรวจจับให้นี่ผม เสียค่าปรับอีก โอเคถอยเลยครับนี่ เราจะใช้อะไรดีตอนนี้คือผมมีตู้กับอะไรวะเนี่ย โซฟาไฟ เดี๋ยวเอาโต๊ะมาก่อนนะครับนี่ เราต้องมีชุดโต๊ะ นี่เป็นโต๊ะนั่งเล่นน่าจะประมาณ นี่เพิ่มมูลค่ามูลค่าเข้าไปครับ เก้าอี้มา วางเก้าอี้เราไม่จำเป็นต้องวางให้มันตรงนะครับเออจะได้ไม่สวย <laughs> วางตรงมันก็เออ perfect กันไป เฮ้ยโต๊ะมันต้องวางคนละฝั่งงี้ดิ ใช่ นี่มันถึงจะใช่ครับ โอเคหยิบวางใหม่ นี่ บ้านหลังแรกนะฮะที่เรามีเฟอร์นิเจอร์เข้า เฮ้ยพันสี่เข้าไปแล้วครับ คือผมอยากรู้จริงบ้านเปล่าๆเขาเอาไปเช่าทำอะไร <laughs> อันนี้ขนาดเป็นเฟอร์นิเจอร์นะเนี่ย เออเฮ้ยมีต้องมีไฟครับ เราจะมาจัดที่นี่กันให้หมดเลยเดี๋ยวเพิ่มแสงสีเสียงนี่ หรูหราขึ้นมาครับ อ่าเดี๋ยวไอ้โน้ตบุ๊กนี่ผมยังไม่ว่างนะครับโซฟาโซฟา อ่า พันเจ็ดเอาดิหรูหราครับ ปักเขาให้ อ่าเรียบร้อยครับ เออเราใส่เฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดได้ยี่สิบชิ้นนะครับแต่ผมใส่แค่นี้แล้วกัน เพราะเฟอร์นิเจอร์นี้มันไม่เข้ากับบ้านตัวนี้อ่ะ ก็ โอเคโน้ตบุ๊กครับ ตอนนี้เรากำลังทำงานอยู่ นี่ผมมี ของให้ด้วยนะครับอ่าของอุ้ยสองพันเลยเอาดิ โอเคเดี๋ยวเริ่มการถ่ายรูป แชะหนึ่ง แล้วก็นี่ครับ มีโน้ตบุ๊กให้ด้วยนะราคา ออกจะแพงแต่ข้างบนไม่มีอะไร ข้างบนเป็นห้องว่างเปล่านะครับใครจะทำอะไรก็ทำ อ่าผมตกแต่งให้ได้แค่นี้โอเค <laughs> เอ่อข้อมูลบ้านเว็บโอเคเว็บขายครับ ภาพถ่าย จัดไปเอ้ยผมลืมลบบ้านเนี่ย ราคาตอนนี้มันตั้งได้สองพันใช่ปะ สองพันหกได้หรือเปล่ามีใครซื้อปะ เฮ้ยบ้านบ้านนี้มันหรูไง สองพันหกจัดไปครับ เขาบอกว่าราคายังถูกอยู่คือผมไม่ได้ตั้งเต็มไง ส่งไปโฆษณาครับ เรียบร้อยเดี๋ยวไปดูที่ บริษัทเราสำนักงานเรานะครับปิดบ้านด้วย เผื่อมีใครมาขโมยของเดี๋ยวก็เจ๊กันพอดี เจ๊มารีดไถ่ตังกับแฟนกูดูดิ <laughs> เอ้า เอามีมีทีวีให้ดูได้ด้วยเหรอ เอ้า เดี๋ยวนะเราไม่ดูได้ไม่ดูได้ปะไม่ดูยังไงวะเนี่ย ออกดิผมไม่ได้จะดู โอเคออกจาก <laughs> รีดไถ่ตังค์แล้วมาดูทีวีเจโอเคนะตอนนี้ก็คือ มีใครเช่าบ้านเราหรือยังเอ้ยมีคนสนใจแล้วมีคนสนใจแล้วสองหกสองหกโอเค เอ้าพี่อย่าเพิ่งไป เฮ้ยพี่คนนี้มาใหม่ครับ สวัสดีเพื่อนมีอะไรหรอ ขอบคุณที่ช่วยอย่างไรมาโฆษณาเช่าคือสองพันหกนะครับต้องการเช่าแปดวันได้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  ราคานี้สูงสำหรับฉันแต่ฉันยอมรับมันเอ้ยสองพันหกมันก็ดีสิคือมันมีของให้ตั้งเยอะตั้งแยะ นี่เลยวเนี่ยกระดาษพลาสติกโลหะ แก้วเอ้ยเอ้า ถ้าเราขายเอ้ยไม่ใช่สิถ้ามุดเราเก็บของที่มันรีไซเคิลได้ก็คือเราได้กำไรด้วยได้ตังค์ด้วยนั่นไง เอ้าอันนี้กระป๋องนี่คืออะไรวะเนี่ยกระป๋อง โลหะโอเค อ้าว เหมือนเราเก็บของขายอะ โอเค วันนี้มีการแข่งขันนะครับไม่รู้ว่าแข่งขันที่ไหน เฮ้ยแข่งขันม้าเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวผมเติมน้ำมันก่อนดีกว่า น้ำมันจะหมดแล้ว หวัดดี ครับเฮ้ยเอา ซื้อเหรอ อันนี้อันนี้เต็มถังโอเค ถังเลยน้องเฮ้ยขอบคุณไปละ เขาบอกว่าวันนี้มีการแข่งขันแล้วคือแข่งอะไร มีเมียวหรือเปล่า ไม่มีนะครับ น่าเป็นแข่งม้าหรือเปล่า เข้าไปดูก่อนนะครับ แข่งแข่งอะไรเนี่ย โอ้มีการพนันครับ <laughs> เขาเล่นยังไง ถึงที่สอง อ้าวชิปแล้วเมื่อกี้ลงไหนวะ <laughs> ไม่ถูกสักอัน เฮ้ยเอาเมื่อกี้เราโอ้เมื่อกี้เราดูเฉยๆครับยังไม่ได้ลงคือตังค์ผมไม่ได้เสีย โอ้เราแค่เข้ามาดูตกใจหมดนึกว่าจะเสียตังค์ <laughs> เออ จบแล้วการแข่งขัน เฮ้ยนี่ไงไอ้ร้านยู กิ อะไรไม่ใช่ ยูกิเหรอ เออนี่คือร้านขายพวกโซฟาหรืออะไรนะครับนี่ ว้าว วัดโอ้โหเจ้าของร้านเลย เดี๋ยวเราลองคุยเขาก่อนครับผมต้องการซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่ เฮ้ยราคาไม่แพงนะ โต๊ะเก้าอี้หนึ่งร้อยอะไรนี่ เดี๋ยวว่าเราไปเปิดประมูล หาเวลาไปเปิดประมูลดีกว่านะเพราะว่าประมูลอาจจะแบบได้ของเยอะไง ดูดิไอ้นี่ตั้งหนึ่งพันที่นอนหนึ่งพันแล้วเปิดประมูลแค่พันสองพันก็ได้เยอะแล้วนะครับตู้คอนเทนเนอร์ คือเราได้ของดีอยู่ อันนี้ได้เป็นโซนขายเราสามารถมาขายได้ด้วย ในรถมีอะไรขายได้ปะ <laughs> เฮ้ยพวกนี้แบบ เอาจริงมันไม่ใช่คู่กันผมก็เลยแบบโอเคเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับเรายังไม่ได้มี ตังค์ใช้อันนี้อะไรเนี่ย เฮ้ยว่าเราก็สามารถเช่าบ้านแถวๆนี้ได้นะถ้าเราแบบเรา มีระดับอะไรเพิ่มขึ้นอ่ะ อันนี้เราเนี่ย สถานีโอน้ำมัน เฮ้ยผมเห็นอะไรแปลกๆนี่มัน นี่มันร้านปืนเหรอดิ เฮ้ยเราสามารถซื้อปืนอ่ะ ไม่เปิดนะ <laughs> โอ้โหมีรถอย่างหรูแถวนี้ด้วย เอาละไม่ใช่รถเราละ อุ้ยร้านปืน เราน่าจะไปใช้ล่าสัตว์นะครับ Farm store คืออะไรอะ เออฉันต้องการซื้อสินค้าใหม่ เฮ้ย เราเลี้ยงสัตว์ได้ ทำฟาร์มได้เหรอ เอาละ เรามีงานทำฟาร์มได้แต่ไปทำที่ไหน พื้นที่ว่างใช่ปะ เดี๋ยวนะ คือผมยังหาร้านอาหารไม่เจอเลย อันนี้มันเป็นฟาร์ม ซื้ออาหารจากไหนวะเนี่ย จะบอกนะว่าเราต้องสั่งมา เออ ในแท็บเล็ตเรามีวะ อันนี้มันก็สุด เออ สุด map แล้วนะครับ ข้างหน้าไม่มีอะไร เอาละเก็บค่าเช่าวันนี้เสร็จ ได้มาหมื่นแปดแล้ว ก็ใกล้จะครบแล้วครับ อีกเก้าร้อยเราก็จะได้ไอ้ที่พื้นนี้มานะครับ ไม่รู้ว่าจะไปทำอะไร อ่ะแล้วก็นะครับ ไอ้ร้านค้ามันไม่มี คือผมจำว่ามันมีตู้ที่มัน เอ่อ ซื้อของ เออ เป็นตู้อัตโนมัตินะครับ เออ ที่อยู่ตามป้ายรถ นี่นี่นี่ เออ <laughs> ผมเลยขี่หาทั้ง อื้อหือ ทั้งเมืองเลย นี่ครับ ของที่เราสามารถซื้อได้ อาหาร เฮ้ย ช็อกโกแลต อะไรที่ราคาแพงนั่นแหละจะกิน แล้วก็จะเพิ่มสารอาหารเยอะ โอเค โดนัทมา ช็อกโกแลตด้วย อ้าว เออ ต้องหยิบด้วยครับ โอเค หยิบโดนัทด้วย โอเค โอเค ก็ท้ายที่สุดนี้แล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่คอมเมนต์กำลังใจเข้ามาด้วยนะครับ สำหรับ คอมเมนต์ขอให้ถึง หนึ่งหมื่น sub แล้วก็ หนึ่งแสน sub นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่คอมเมนต์เข้ามานะครับ ก็เดี๋ยวใน part นี้ผมขออยู่ด้วยเพียงเท่านี้กันเลยแล้วกันนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ใน part หน้า สวัสดีครับ